ครบเลยนะของ
มีของมาขาย
หาย
มีของมาโชว์โชว์อย่างเดียวไม่พอก็มีอีเวนต์มีกิจกรรม
ชมของ เออ อีเวนต์ใช
มี activity ให้ทำในห้องของ
่ อ่า
Conice อันนี้เราก็จะอาจจะ back to basic ว่าอยากจะให้เป็น
อืม
music lover ฟังเพลงง่ายๆ
ใช่ใช่
ย่อยง่ายๆ อยากให้ทุกคนที่เข้ามารู้สึกว่าไม่ต้องเกรงกับการเข้ามาในห้องของ
อืมอืม
Conice นะคะคือเรามีไอเดียเรามีคอนเซปต์เดียวกันว่า
ใช่
Hi-Fi supposed to be fun
อืม
คือวงการเครื่องเสียงมันควรจะเป็นอะไรที่แบบสนุกอะ
ครับ
ไม่ต้องแบบว่าวิชาไอเรื่องการ set up หรืออะไรพวกเนี้ยมันสำคัญและมันส่งผลกับเสียงจริงๆ
อืมอืม
อันนั้นใช่แต่ว่าถ้าเริ่มต้นเนี่ยอยากเริ่มต้นให้มันง่ายๆ แล้วค่อยขยับเลเวลไปเรื่อยๆ
ใช่
ให้ enjoy กับเพลงก่อน แล้วค่อยขยับอย่างอื่น นี่ก็เป็นรูปแบบการจัดงานคร่าวๆของ Conice นะคะก็อยากให้มาร่วมงานกันเยอะๆ
อืม ครับผม ครับ
เหมือนปีที่แล้ว มากันเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าซื้อของในงาน BAV อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะมีของแถมเฉพาะพิเศษไปให้นะคะสำหรับงาน
ครับ ใช่
BAV ที่จะถึงนี้นะคะ ก็อยากเชิญทุกท่านให้มาร่วมงานนะคะ แล้วก็อย่าลืมแวะมาที่ห้องของ Conice อพาร์ตเมนต์7ชั้น 9 นะคะ